สำหรับคลิปนี้นะครับจะพามาดูวิธีการเปลี่ยนลูกบิดแบบธรรมดานะครับ ลูกบิดทั่วไปนะครับ ทีนี้ผมจะเปลี่ยนเป็นลูกบิดแบบก้านโยกนะครับ หรือที่เรียกกันในศัพท์ช่างว่า ลูกบิดแบบเขาควายนะครับ วิธีการเปลี่ยนก็ไม่ได้ยากอะไรนะครับ เดี๋ยวจะพามาดู วิธีการเปลี่ยนนะครับ ก่อนอื่นนะครับในลูกบิดทั่วไป ก็จะมี ปุ่มนะครับ เป็นปุ่ม ปุ่มจะมีรูนะครับ ซึ่งรูตรงนี้เป็นสำหรับปลดล็อกตัวลูกบิดนะครับ ตรงนี้ที่ที่ผมใช้ไขควงแหย่เข้าไปนะครับ มันจะมีรูอยู่บริเวณนี้นะครับ เราแหย่เข้าไปนะครับ หา ปลายไขควงเล็กๆนะครับ ต้องขนาดที่มันพอเหมาะกับตัวรูนะครับ ไขควงอันใหญ่ก็ไม่สามารถที่จะแหย่เข้าไปได้นะครับ หลังจากนั้นแหย่เข้าไปตรงรูปลดล็อกนะครับ ปลดล็อกตัวลูกบิดนะครับ ลูกบิดตัวนี้ครับ แล้วก็ ดันเข้าไปนะครับ หลังจากนั้นก็ อ่า หลังจากนั้นก็เอาตัวลูกบิดออกนะครับ เราต้องต้องแหย่เข้าไปนะครับ ในรูรูตัวปลดล็อกนะครับ หลังจากนั้นมันก็จะมีฝาเป็นฝาล็อกอันนี้นะครับ แล้วก็เอาออกครับ ก็จริงๆแล้วใช้อุปกรณ์ไม่กี่ตัวนะครับ ในการเปลี่ยนลูกบิดนะครับ ก็มีไขควง แฉกนะครับ หลังจากนั้นก็ไขตัว น็อตจะมีน็อตอยู่สองตัวนะครับ เป็นตัวยึดไว้ ต้องเอาตัวลูกบิด แบบธรรมดาออกก่อนนะครับ ก็จะมีน็อตอยู่สองตัว อีกตัวก็อยู่อยู่ด้านล่างนะครับ อีกตัวอยู่ด้านล่าง ครับเราก็ตัวตัวนี้ออก หลังจากนั้นก็ดึงชุดนี้ออกได้เลยนะครับ ชุดนี้ออกได้เลย นะครับ หลังจากนั้นนะครับ ตัวเดือยล็อก ก็มาถอดตัวเดือยล็อกตัวนี้ออกนะครับ เราไม่ได้ใช้ตัวนี้นะครับ เปลี่ยนเป็นชุดเดือยล็อกอันใหม่ หลังจากนั้นเราก็ใส่ชุดเดือยล็อกของ เอ่อลูกบิดอันใหม่เข้าไปนะครับ ก็จะมีน็อตอยู่สองตัวนะครับ หลังจากนั้นเราใส่ชุดนี้เข้าไปนะครับ ใส่ ชุด ก้านโยกที่อยู่ด้านนอกนะครับใส่เข้าไปก่อน หลังจากนั้นมาใส่ก้านโยกที่อยู่ด้านในในห้องนะครับ นะครับ จากนั้นเราก็ใช้ น็อต ไขเข้าไปน็อตยึดสองตัวนะครับ ตรงนี้เทคนิคก็คือต้องใส่น็อตตัวด้านซ้ายก่อนนะครับ ใส่เข้าไปก่อน นะครับแต่ก็อย่าเพิ่ง อย่าเพิ่งขันน็อตให้มันแน่นนะครับ หลังจากนั้นพอเราใส่น็อตตัวด้านซ้ายละ ไอไอตัวด้านขวาเนี่ยเราก็โยก ตัวก้านโยกนะครับเพื่อหลบตัวตัวรู นะครับ อันอันนี้คือเทคนิคที่บอกไว้นะครับว่าทำไมต้องใส่น็อตตัวด้านซ้ายก่อนนะครับ งั้นก็มาขันน็อตตัวด้านขวานะครับ ทีนี้พอขันน็อตเข้าไปแล้วก็ไม่ยากแล้วนะครับพอมันน็อตมันเข้าไปสองตัวแล้วก็ไม่ยากแล้ว ครับ เราก็จะมาดู center ให้มันดีนะครับ ดู ดูว่าให้มัน ไม่มีช่องแสงนะครับ อันนี้คือเทคนิคที่บอกไว้นะครับ ดูไม่ให้มีช่องแสง มีช่องแสงลอดเข้ามาหรือเปล่านะครับ ดู center ให้ดีนะครับ ก่อนที่จะขันน็อตให้มันแน่นนะครับ อันนี้เจอบ่อยลูกบิดนะครับ ช่างบางคนเปลี่ยนลูกบิดไปแล้ว ไม่ได้ดู center ให้ดีครับ ก็จะมีช่องแสงแสงจากด้านนอกผ่านเข้ามานะครับ ก็ ทำให้มองเข้าไปด้านในห้องได้นะครับ แบบแบบนั้นไม่โอเคนะครับ อืมเราก็มาขันน็อตให้มันแน่น อ่าโอเค นะครับก็ลองมา test ดูนะครับอ่า test ดู นะครับ ครับก็มาเปลี่ยนลูกบิดประตูธรรมดานะครับ เปลี่ยนเป็นแบบก้านโยกนะครับ มันก็จะดู สวยขึ้นนะครับ ก็จะดูสวยงามขึ้นนะครับ ก็ลองบิดดู นะครับ อันนี้ก็ อ่าเวลาล็อก นี้ ตัวนี้เป็นปุ่มล็อกนะครับ อันนี้ผมผมสาธิตเดี๋ยวลองล็อกดูนะครับ หมุนปุ่มล็อกจากด้านนอกนะครับ เราก็ไม่สามารถที่จะเปิดได้นะครับ เมื่อใดที่มีการล็อกนะครับ เราพอปลดปุ่มล็อกปั๊บก็ สามารถที่จะโยกการโยกได้ ก็นะครับ ก็ง่ายๆนะครับ มาเปลี่ยนลูกบิดประตูแบบทั่วไปนะครับ เปลี่ยนเป็นแบบการโยกนะครับ ก็จะดูสวยงามขึ้นนะครับ ก็เปลี่ยนไม่ได้ยากอะไรนะครับ ก็คลิปนี้ก็ สำหรับ เพื่อนๆที่ชื่นชอบนะครับ ฝากกดไลค์กดติดตามให้เป็นกำลังใจให้กับช่องด้วยนะครับ ครับ ขอบคุณครับ